โอเค วันนี้เราจะมาวัดค่า ORP ในน้ำกันให้ดูนะครับสำหรับเครื่องวัด ten in one เครื่องนี้ สิบ ใน หนึ่ง นะครับ สามารถวัดได้ สิบ ค่า ตอนนี้เราจะมาดูค่าน้ำ ORP กัน เดี๋ยวเรามาดูน้ำประปาก่อนเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักค่า ORP นะครับ ไป search Google ก่อนนะครับอ่ะโอเค รุ่นนี้ ก่อนอื่นเลยนะครับ ถอดออกมาดูข้างในจะมีตัวเซ็นเซอร์มากมายนะครับผม มีที่เป็นอลูมิเนียมนะฮะ มีโอ้หัวสำหรับวัดค่า pH ค่าวัดค่าเกลือ วัดค่าไฮโดรเจนต่างๆนะครับ ตัวนี้เรียกว่าราคาสูงเลยทีเดียวพันกว่าบาทนะครับผม อ่ะ เราเปิดละ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวนี้จะมีค่า ORP เท่าไหร่ เรากดไปก่อน อ่ะ ค่า ORP นะครับ มีหน่วยเป็นมิลลิโวลต์นะฮะ เอ็ม วี เมื่อกี้กดน้ำประปามาแล้ว เรามาดูกัน อ่า เห็นไหมครับ น้ำประปาจะมีค่า ORP อยู่ราวๆร้อยกว่าๆนะครับ ร้อยกว่าๆอ่ะประมาณนี้นะร้อยกว่าๆทุกคนเห็นนะร้อยหกสิบสี่นะครับ ซึ่งค่า ORP เนี่ย มันจะบ่งบอกถึงอะไรฮะ บ่งบอกถึงสารต้านอนุมูลอิสระ หมายความว่าถ้ามันยิ่งน้อยอ่ะยิ่งดี ยิ่งมีค่าเป็นติดลบอ่ะยิ่งดี แต่ถ้าเป็นค่าบวกเป็นไงฮะ อ่ะ ค่าบวกก็คือมีสารออกซิเดชันนะครับ หรือสารอนุมูลอิสระเนี่ยสูง อ่ะ ทีนี้สงสัยไหมว่าน้ำอัดลมเนี่ย น้ำอัดลมน้ำดำเนี่ย ค่า ORP เท่าไหร่ ดูกัน นี่ครับ พุ่งขึ้นไปสูงเลยฮะ สี่ร้อย กว่ากันเลยทีเดียวนะครับ soft drink หรือน้ำอัดลมต่างๆ น้ำที่มีน้ำตาล น้ำสีดำนะฮะ เดี๋ยวไม่เห็นสี น้ำที่มีสีดำนี่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ สี่ร้อยแปดสิบ ห้าร้อย สังเกตว่าค่าจะเป็นบวกนะครับ อันนี้คือน้ำอัดลม soft drink ล้างหัวมันก่อน โอเค อ่ะ ล้างหัวมันออกไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการนะครับ อ่ะ วัดให้ดูอีกครั้ง ปึ๊บ อ่ะ เห็นไหม ค่ามันสูงนะครับ ประมาณ สามร้อย กว่าๆเลย เนี่ย สองร้อย สามร้อย นะครับ ค่ามันสูง เดี๋ยวเราจะทำการ เอาน้ำเนี่ยนะครับ กรองกับเหยือกกรองน้ำอัลคาไลน์ไวเทคนะครับ อ่ะ กรอกลงด้านบนเลย ให้ไหลลงสู่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเหลือเท่าไหร่ อันนี้คือให้มันไหลลงแบบนี้เลยนะ ไม่ได้มีตัดไม่ได้มีต่ออะไรนะครับ น้ำกำลังไหลลงด้านล่างนะฮะ ซึ่งมันจะไหลผ่านไส้กรองสูตรพิเศษของเรานะครับ แล้วมาดูกันว่าผลลัพธ์จะได้ค่า ORP เท่าไหร่นะครับ เทออกมาเลยแบบนี้ดูเห็นไหมฮะ ค่า ORP ครับขึ้นไปติดลบแล้วครับ ติดลบสามร้อยกว่า วันนี้ถือว่าสูงมากนะครับ ลบสามร้อยห้าสิบกว่าเข้าไปแล้วนะครับค่า ORP ยิ่งติดลบเนี่ยถือว่ายิ่งดีนะครับเพราะว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่มากนะครับ Oxidation Reduction Potential นะฮะถ้าใครที่ซื้อเครื่องนี้ไปนะครับแล้วอยากรู้ว่าอะไรที่กินแล้วมีประโยชน์ต่อสุขภาพนะลด การอักเสบในร่างกาย ลดการออกซิเดชันนะครับหาน้ำที่มีค่าเป็นลบแบบนี้ น้ำขวดน้ำประปาน้ำอะไรจะไม่ได้ค่าแบบนี้นะครับ